เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้เวลาและสถานที่หมดไป นั่นคือจุดที่ความบังเอิญที่ไม่บังเอิญจะเกิดขึ้น โอกาสต่างๆมันจะเริ่มปรากฏเพื่อพิสูจน์ว่าตัวคุณนั่นเองคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง หรือคนที่ manifest ชีวิตตัวเอง นั่นคือคำพูดของ ดร. Joe Dispenza นะคะ ที่กล่าวไว้ในการสนทนากับคุณลุยส์ฮาวในรายการพอดแคสต์ School of Greatness สวัสดีค่ะ โค้ชน้อยนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ในตอนที่ชื่อว่าเลิกอยู่ในโลก สาม ดี หรือโลก สาม มิติ เพื่อเริ่มต้นการ manifest ในโลก ห้า ดี ค่ะ ก่อนที่จะแบ่งปันรายละเอียดนะคะ ว่าเราจะออกจากโลก สาม ดี หรือโลก สาม มิติ ไปสู่โลก ห้า ดี หรือมิติที่ ห้า หรือว่าเราพูดกันภาษาเล่นๆง่ายๆ โลก สาม มิตินะคะ ก็คือโลกปัจจุบันที่เราอยู่นะคะ ที่เราทำงาน ที่เรามีครอบครัว ที่เรามีเพื่อน เอ่อ มีญาตินะคะ ที่เราเห็นสิ่งของต่างๆ จับต้องอยู่ อันนี้คือโลก สาม ดี ในที่นี้นะคะ ที่อธิบายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าการอบรมของโค้ชพี่น้อยล่าสุดที่จบลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีนักเรียนนะคะที่แบบยังไม่เข้าใจอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าคือการอ่านมาหรือว่าการฟังคลิปต่างๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อธิบายนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสอยู่ณขณะนี้คือโลก สาม ดี ในหนัง Matrix นะคะ เขาก็เรียกว่าโลกของ Matrix นะคะ ในทางศาสนาก็เรียกว่าโลกมายานะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นจริงในที่นี้คือโลก สาม ดี นั่นเอง ส่วนโลก ห้า ดี คืออะไร โลก ห้า ดี ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ทางศาสนาเขาเรียกว่าโลกทิพย์ก็ได้นะคะ ว่ามิติที่ห้าเนี่ย มันเป็นพลังงานคลื่นความถี่ระดับสูงนะคะ เพราะว่าคือในสภาวะบรรยากาศในโลก สาม ดี ของเราโล่งๆเนี่ย มันเต็มไปด้วยพลังงานทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าคลื่นความถี่ระดับสูงหรือระดับต่ำ มันอัดแน่นอยู่ในโลก สาม ดี สเปซว่างๆที่เรามองเห็นนะคะ แต่ว่า ห้า ดี เนี่ย เขาคัดสรรเฉพาะที่มันเป็นพลังงานระดับสูงนะคะ บางคนก็เรียกว่า Super Consciousness นะคะ หรือมหาปัญญา หรือเป็นสภาวะ God นะคะ โอเค ระหว่างขั้นกลางคืออะไร ระหว่างขั้นกลางคือมิติที่สี่นะคะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าสภาวะของเวลาสถานที่ แล้วก็กายของเราเนี่ยนะคะ มันหายไปนะคะ อันนี้ก็คือประตูของมิติที่ห้านั่นเอง ก็คือมิติที่สี่นะคะ สังเกตว่ามันจะซ้อนๆกันอยู่นะคะ ระหว่างมิติที่สาม มิติที่สี่ แล้วก็มิติที่ห้านะคะ อ่ะ อย่างอยู่มิติที่สามใช่ไหมคะ ถ้าเราคุยกับใครเพลินจนลืมเวลา ลืมว่าเราอยู่สถานที่ไหน นั่นแหละเขาเรียกว่ามิติที่สี่ โอเคไหมคะ จากนั้นนะคะ ดร. Joe Dispenza เขาก็แบ่งปันต่อนะคะ บอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์นะคะที่จะใช้ชีวิตอยู่ในความมั่งคั่ง มีสิทธิ์ที่จะมีความรักนะคะ มีสิทธิ์ที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะติดวนอยู่กับความท้าทายประจำวันในโลกสามมิติของพวกเรานะคะ ซึ่งทุกคนก็ต้องการที่จะเรียนรู้ว่าจะทำชีวิตให้มันง่ายขึ้นเนี่ยมันทำได้ยังไง สามารถสร้างสรรค์หรือว่า manifest ชีวิตที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยได้ยังไงนะคะ จะได้มีชีวิตอยู่ในความสันติสุข แล้วก็กลมกลืนไปกับสิ่งต่างๆ ในระหว่างที่ดำเนินชีวิตในโลกสามมิติเนี้ยให้มันมากที่สุดเนี่ยทำได้ยังไงนะคะ เพราะต่างคนต่างเคยได้ยิน ต่างเคยได้อ่านหนังสือนะคะ ว่าเราต้องเข้าสู่สภาวะที่เป็นพลังงาน เป็นความว่างเปล่า เพราะตรงนั้นเนี่ยมันทรงพลังมากๆ ตรงนั้นมันมีแต่โอกาสที่ไร้ขีดจำกัด แต่ประเด็นก็คือว่าจะทำอย่างไรล่ะ ที่จะให้เข้าสู่สภาวะแบบนั้นได้นะคะ ดร.โจก็เริ่มต้น เอ่อ เล่าประวัติของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเริ่มต้นมาจากพื้นฐานตอนที่แบบอายุ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเขาก็เกิดในสังคมอเมริกา พ่อเนี่ยเป็นคนอิตาลีที่ย้ายถิ่นฐานมานะคะ แต่ว่าเขาเกิดที่อเมริกา แล้วก็ใช้ชีวิตตามคนตะวันตกตามวิถีชีวิตของคนอเมริกันทั่วไปเลยนะคะ พอช่วง สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยก็รู้จักหนังสือของโยคีนะคะ ระดับปรมาจารย์ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยนะคะ ระดับคนดังๆนะคะ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่างเคารพนับถือนะคะ ต่างพูดถึงชื่อท่านบ่อยๆ โค้ชพี่น้อยก็ได้ยินชื่อท่านผ่านอย่าง Doctor Joe Dispenza หรือผ่าน โค้ชดังๆ กูรูดังๆ หลายท่านเลยค่ะ คนคนนี้ที่กำลังพูดถึงเนี่ยเขาชื่อพรามหันษาโยกนันดานะคะ อาจารย์พรามหันษาโยกนันดานะคะ ซึ่งช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงเริ่มต้น ศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ท่านเดินทางไปสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ตั้งรกรากที่นั่นนะคะ โดยนำภูมิปัญญาความรู้ของท่านเนี่ยไปเผยแพร่นะคะที่นั่น ซึ่งมันเป็นความคิดที่แปลกใหม่มากนะคะ ที่ท่านเริ่มต้นที่จะทำให้ผู้คนทางตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่นั่นเนี่ยนะคะ หันมานะคะค้นหาตัวตนของตัวเองจากภายในหรือว่า self realization นะคะ ตระหนักรู้ถึงตัวตนภายในของตัวเราเองว่าตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่กำหนดชีวิตตัวเราเอง ซึ่งมันต่างจากความเชื่อเดิมนะคะในสหรัฐอเมริกาช่วงนั้นนะคะที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างต่างๆมาอย่างเนิ่นนานนะคะ มันก็เลยทำให้ Doctor Joe Dispenza แล้วก็ผู้ทรงปัญญานะคะในยุคใหม่เนี่ยสนใจมากๆว่า เอ๊ะ ตัวเราเองนี่เหรอเป็นคนสร้าง นะคะ สิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเราเองนะคะ ก็เลยหันมาศึกษาค่ะ และส่วนตัวของ Doctor Joe Dispenza เองนะคะ ก็เริ่มใช้วิถีชีวิตที่แตกต่างออกไปค่ะ จากเดิมมาเนี่ยก็เป็นอเมริกันจ๋านะคะ เหมือนเด็กหนุ่มสาวทั่วไป แต่แต่เริ่มต้นจากจุดนั้นนะคะ ก็เริ่มต้นใช้วิถีชีวิตที่แตกต่างนะคะ เริ่มฝึกโยคะนะคะ เริ่มศึกษา Martial Art เริ่มศึกษาศาสตร์ต่างๆทางตะวันออกนะคะ หลงไหลเรียกว่าหลงไหลหมกมุ่นทางศาสตร์โยคะมากๆนะคะ จนกระทั่งว่าเขาได้ตั้งศูนย์โยคะขึ้นนะคะ ที่ซานดิเอโกนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็เรียนนะคะทาง hypnosis หรือว่าการสะกดจิต ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยนะคะเขายอมรับศาสตร์นี้นะคะ ว่าถ้าใครต้องการเยียวยาจิตใจนะคะ หรือว่ามีความท้าทายในชีวิตเนี่ยสามารถใช้ hypnosis ได้นะคะ แล้วก็เรียกว่าประกันสังคมก็ยอมรับสามารถนำค่าบริการของการสะกดจิตบำบัดเนี่ยนะคะ ไปเบิกจ่ายนะคะ ไปขึ้นการเบิกจ่ายของการประกันชีวิตหรือว่าค่ารักษาพยาบาลที่อยู่ภายใต้ประกันสังคมเนี่ยได้เลยนะคะที่นั่น พอเริ่มต้นเปิดคลินิกนะคะในการใช้สะกดจิตบำบัดกับผู้คนเนี่ยคนไข้นะคะหรือว่าลูกค้านะคะก็มารับการบำบัดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น Doctor Joe ก็เริ่มที่จะมีรายได้จากอาชีพนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันวิถีชีวิตนะคะที่เขาเริ่มต้นมาก็เข้มข้นขึ้นนะคะ ก็คือใช้วิถีตามแบบโยคะนะคะ ก็คือออกกำลังกายทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วเขาก็ยังเล่นไตรกีฬาด้วยนะคะ ช่วงนั้นช่วง ยี่สิบ อายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นนั่นเองนะคะ พอเขาลงแข่งขันไตรกีฬา ถ้าใครอ่านประวัติ Doctor Joe มาก่อนเนี่ยก็จะทราบนะคะว่าจากอีเวนต์นี้นะคะ เขาถูกรถชนนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุจนแนวกระดูกสันหลังของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บเสียหายถึงขั้นเป็นอัมพาต นอนจมเลยนะคะ คือลุกขึ้นมายืนไม่ได้เลย นอนเตียงเลย แล้วในขณะนั้นนะคะ แพทย์ที่รักษาพยาบาลเขาอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนแรกคนที่สองคนที่สามหรือคนที่สี่ต่างลงความเห็นค่ะว่าต้องใช้วิธีการผ่าตัดเท่านั้น ซึ่งเขาก็รู้นะคะว่านั่นเป็นวิธีการของศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่จากวิถีชีวิตที่เขาใช้มานะคะ จากเริ่มต้นจากการศึกษาจากอาจารย์พรามหันษาโยกนันดาเนี่ยรู้ว่าจิตเป็นนายนะคะ กายเป็นบ่าว เขาก็เลยปฏิเสธการผ่าตัดค่ะ โดยที่มุ่งหันมาที่จะพัฒนาสมาธิจิตใจของตัวเองนะคะ ให้สามารถที่จะควบคุมความคิดของตัวเองนะคะ ให้สงบนิ่ง แล้วก็จากจุดนั้นนะคะ ก็คือจินตนาการนะคะ ว่าร่างกายของเขาเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิม และเมื่อเขาได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะคะ ว่าจะใช้จิตใจของตัวเองนี่แหละรักษาตัวเองนะคะ ตามแนวทางของอาจารย์นะคะ จากหนังสือที่ ให้แนวทางเอาไว้เนี่ยแต่ว่าเมื่อตอนเริ่มแรกนะคะเขาก็มีความคิดที่ฟุ้งมากค่ะเขาไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจให้เข้าสู่ความสงบทำสมาธิอยู่ในปัจจุบันขณะได้นะคะแต่เขารู้ค่ะว่าเขาเนี่ยจะต้องให้คุณค่ากับการลงมือทำนะคะเพราะว่าการทำสมาธิมันก็เหมือนทักษะอื่นๆนะคะเมื่อเขาลงมือทำอยู่อย่างสม่ำเสมอจากตอนเริ่มแรกนะคะก็ใช้ระยะเวลาสักประมาณสามสิบนาทีเขาก็บอกว่าเขาก็ขยายต่อมาเป็นสี่สิบห้านาทีนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอสักระยะเวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่งนะคะเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในร่างกายของเขานะคะอาการความเจ็บปวดต่างๆเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงค่ะจากอาการเจ็บปวดทางอุบัติเหตุที่ได้รับนะคะตอนที่ถูกรถชนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาดีขึ้นนะคะเขาก็เลยเริ่มรู้ว่าเมื่อภายในของเขานะคะโลกภายในซึ่งก็คือความสงบจากสมาธิมันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถส่งผลต่อร่างกายที่เป็นสรีระภายนอกของเขาได้จริงๆตามที่ศาสตร์โยคะบอกเอาไว้ ซึ่งเขาพูดไว้ชัดเจนนะคะว่านี่มันคือกฎ cause and effect นะคะก็คือเมื่อทำให้ถึงทำให้พอมันก็จะสามารถส่งผลได้ซึ่ง cause and effect นะคะจะเห็นว่าได้เคยแบ่งปันนะคะเรื่องกฎของจักรวาลนะคะ twelve Universal Law หรือ สิบสอง กฎจักรวาล cause and effect เป็นหนึ่งใน สิบสอง กฎนะคะที่อยู่ในนั้นที่มีผลต่อชีวิตของเรานะคะและคนที่เป็นต้นจริงๆนะคะของการมองเอ่อชีวิตเป็น oneness เป็นภาพรวมนะคะไม่แบ่งแยกนะคะพอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมกันเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามาจากโยคะนั่นเองซึ่งอาจารย์พรามหันษาโยกานันดาเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อความคิดของ ดร. Joe Dispenza ในแง่นี้ด้วยนะคะเขาก็เลยศึกษาศาสตร์ที่มันขยายออกไปนะคะนอกจากว่าเขาเป็น neuroscientist นะคะเขาก็ขยายศึกษาไปในศาสตร์อื่นๆนะคะอย่างเช่นชีววิทยานะคะควอนตัมฟิสิกส์หรือว่า quantum energy นะคะหรือแม้กระทั่งว่า psychology พวกนี้เขาก็ศึกษาเพิ่มเติมเพราะเขาเริ่มรู้ค่ะว่าความเชื่อความคิดที่แปลกแยกแยกศาสตร์ต่างๆออกจากกันโดยเด็ดขาดไม่เชื่อมโยงเนี่ยมันไม่ใช่วิถีที่ถูกต้องนะคะก็เช่นเดียวกับหลักการ manifest ที่เราจะใช้วิชากฎแรงดึงดูดเพียงอย่างเดียวหรือจะใช้วิชาการทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะขาดองค์ประกอบในภาพรวมไปทั้งหมดนะคะท่านก็เลยพูดถึง cause and effect ซึ่งเป็นกฎหนึ่งใน สิบสอง กฎจักรวาลขึ้นมานั่นเองเพราะชีวิตของคนเราเนี่ยมีทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเราต้องสามารถที่จะอยู่ในระดับคลื่นความถี่พลังงานสูงนะคะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ว่าทำสมาธิหนึ่งชั่วโมงคลื่นความถี่ขึ้นไประดับสูง แล้วอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงคลื่นความถี่ของเราก็ต่ำลงมาอีก แบบนี้การ manifest ชีวิตของเรา มันก็จะส่งผลได้ไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากที่ Doctor Joe Dispenza นะคะ โฟกัสในการที่จะพัฒนาสมาธิของตัวเองนะคะ ให้สงบ ให้เสถียรมากขึ้น สามารถเข้าสู่สภาวะว่างเปล่า ได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ช่วงเวลา สิบสอง สัปดาห์ผ่านไปอะค่ะ เขาก็สามารถที่จะกลับมายืนบนเท้าของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่นอนแผ่บนเตียงมาตลอดเวลานะคะ สิ่งนี้นี่เองนะคะ มันทำให้เขามีความมั่นใจว่ากายกับใจเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวจริง เมื่อเขาสามารถที่จะคุมความคิด เอ่อ เข้าสู่ความสงบนะคะ ทำสมาธิได้ หลังจากนั้นสามารถจินตนาการว่าร่างกายของเขาเนี่ยสามารถมาเดินได้ เอ่อ ตามเป็นปกติ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น แล้วเขาก็สามารถยืนขึ้นได้จริงนะคะ แล้วเขาก็เล่าต่อนะคะว่าหลังจากจุดนั้นนั่นเองชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเลยค่ะนะคะ เปลี่ยนจากคนที่ยึดวัตถุนะคะ ยึดบ้านยึดรถตาม วิถีชีวิตของคนทั่วไป เขาหันมาฝึกจิตใจภายในของตัวเอง เลิกสนใจโลกภายนอกนะคะ กลับมาโลกภายในของตัวเอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะคะ โดยที่ว่าเขาเองเนี่ยยังไม่รู้แน่ชัดในกลไกนะคะ ในศาสตร์ปัจจุบันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งมันก็ยังอยู่ในข่ายที่ว่าเป็นมิสติกนะคะ เป็นความลี้ลับนะคะ เป็นนามธรรมนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นอยากที่จะสามารถเชื่อมโยงกับศาสตร์ modern science หรือว่าศาสตร์ยุคใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น neuroscience biology หรือชีววิทยา mind body connection นะคะ หรือว่า quantum healing ก็แล้วแต่ที่อธิบายไปแล้วว่าเขาก็ลงมือศึกษาเรื่องต่างๆพวกนี้มากขึ้นเพื่อหาความเชื่อมโยง เพื่อที่จะสามารถอธิบายเป็นรูปธรรมนะคะ แทนการเชื่อแบบนามธรรม เพราะนั่นมันดูไม่มีเหตุผลนะคะ แต่ว่าคือเขาก็ค้นพบค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตเนี่ย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ ถ้าเราต้องการ manifest ชีวิตใหม่แบบที่เราต้องการอยากได้ อยากมีอยากเป็นให้ได้เนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราก่อน เริ่มต้นจากวิธีการคิด วิธีการพูด รวมทั้งลักษณะพฤติกรรมนิสัยของเราค่ะ เราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลย ถ้าปราศจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนิสัยพฤติกรรมของเรา เพราะแม้กระทั่งพื้นฐานง่ายๆนะคะ เขาก็รู้ว่าความคิดเป็นคลื่นพลังงาน การพูดเป็นคลื่นพลังงาน ลักษณะพฤติกรรมของเรามันก็เป็นคลื่นพลังงานทั้งหมด ซึ่งมันมีทั้งสูงและต่ำ หรือมีทั้งแดนบวกนะคะ มีทั้งแดนลบ ความคิดที่ดี ความคิดไม่ดี อารมณ์ที่ดี อารมณ์ที่ไม่ดี พฤติกรรมที่ดี พฤติกรรมที่ไม่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันเป็น vibrational มันเป็นความสั่นสะเทือน มันเป็นพลังงานนั่นเอง โค้ชพี่น้อยขออธิบายเสริมให้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราขาดสติดำเนินชีวิตนะคะ โดยที่ไม่ควบคุมสิ่งเหล่านี้ นั่นก็คือทั้งความคิด คำพูดการกระทำของเราเนี่ย ก็แสดงว่าเราจะไม่ได้ควบคุมวิถีการสร้างชีวิตของตัวเราเองเลยนะคะ ปล่อยเป็นธรรมชาติ เมื่อเรารู้สึกไม่ดีนะคะ คลื่นพลังงานเราตกเราก็ปล่อยไปตามนั้น เมื่อเราคิดไม่ดี เราก็ไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเราให้มันดีขึ้น คลื่นความถี่ของเราก็ตกอีก มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้ควบคุมวิถีชีวิตของตัวเราเอง นั่นแสดงว่าเรายึดโลกนี้ค่ะ ภาษาธรรมเขาเรียกว่าคนหลงโลกนั่นเอง เรายึด identity ของเรา ว่าเราเป็นคนคนนี้นะ เราทำอาชีพนี้ เรามีเพศนี้ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเรา นี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นคนยึดโลกหลงโลก หรือติดอยู่ในโลกสามมิตินั่นเอง ซึ่งถ้าเราอยากจะออกจากโลกนี้ เราก็ต้องละทิ้งตัวตนนะคะ โดยการยอมรับค่ะว่าความคิดแบบนี้มันไม่ใช่เรา คำพูดแบบนี้มันไม่ใช่เรา บุคลิกภาพแบบนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ดี มันเป็นคลื่นพลังงานที่ต่ำ เราต้องการพัฒนาตัวเอง ยกระดับพลังงานตัวเองให้มันสูงขึ้น นี่เป็นจุดเริ่มแรกค่ะ ในการที่จะออกจากโลก สามดี ก็คือยอมรับซะก่อนว่าสภาวะคลื่นพลังงานต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ดี เราต้องการออกจากจุดนี้ เราต้องตัดสินใจค่ะ ว่าเราต้องการพัฒนาตัวเอง เราต้องการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพตัวเอง เมื่อนั้นเราก็เข้าสู่วิถีการพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนาสตินะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดไม่ดีนะคะ เราต้องจับตัวเองแล้วก็ปรับนะคะคำพูดให้มันดีขึ้น หรือว่าปรับอารมณ์ของเราให้มันดีขึ้น ปรับบุคลิกภาพนิสัยของเราให้มันดีขึ้น นี่เป็นที่มาค่ะ ว่าหนังสือเล่มก่อนหน้านี้ของ ดอกเตอร์ Joe Dispenza นะคะ ก่อนเรื่อง Becoming Supernatural แล้วก็ You are the Placebo นะคะ มันคือเรื่อง Breaking Habits นะคะ ก็คือทำลายนิสัยเก่าของตัวตนเดิมของเราเพื่อที่จะมีนิสัยใหม่ เพราะว่านิสัยใหม่การเป็นคนใหม่ มันจะทำให้ vibrational ในชีวิตของเรานี่มันสูงขึ้น เมื่อเราเป็นคนที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะโลกสามมิติเนี่ยมันเป็นโลกของความจำกัดนะคะ เป็นโลกของการแปลกแยกนะคะ แบ่งเขาแบ่งเรานะคะ มองสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นภาพย่อยนะคะ มองสิ่งต่างๆเนี่ยแยกกันอยู่ ซึ่งความจริงในโลก ห้า ดี ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ ทุกอย่าง harmony กลมกลืนกัน เชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว พูดง่ายๆการออกจากโลก สาม ดี ก็คือการละทิ้งอีโก้นั่นเองนะคะ ความเชื่อเดิมๆ การยึดมั่นตัวกูของกูนี่ต้องละทิ้งออกไปค่ะ เราต้องสามารถเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ คิดดีต่อคนอื่น พูดในสิ่งดีๆออกมาในระหว่างที่เราสื่อสารกัน บรรยากาศมันก็จะได้ดีขึ้น อารมณ์คลื่นความถี่ต่างๆ มันก็จะได้สูงขึ้น บุคลิกภาพของเราก็สดใสมีออร่า ได้รับการเคารพนับถือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันคือวิธีที่จะทำให้เราสามารถออกจากโลกสามมิติไปมิติที่ห้าได้ มันฝึกสติตัวเองนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นมา เมื่อไหร่เราโกรธเราก็รู้ว่าตัวเราโกรธนะคะ แล้วก็ยกระดับพลังงานขึ้นมาเป็นการมีเหตุผลนะคะ จากการที่มีเหตุผลเราก็ยกระดับพลังงานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นความเข้าใจ เป็น compassion หรือว่าเป็นความเห็นอกเห็นใจมากไปกว่านั้นอีกนะคะ คลื่นความสั่นสะเทือนที่มากไปกว่านั้นอีกก็คือความรัก ความเมตตา เนี่ยค่ะ vibrational หรือความสั่นสะเทือนของเรามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ใกล้มิติที่ห้าขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามิติที่ห้าเนี่ยนะคะ มันอยู่หลัง peace นะคะ ซึ่งเป็นระดับ vibrational ที่ระดับ เจ็ดร้อย เฮิร์ตซ์ นะคะ ก็คือการหยั่งรู้ แต่ว่านี่เป็นวิธีค่ะ ที่เราจะเข้าสู่พลังคลื่นความสั่นสะเทือนสูง ที่เป็นคลื่นแกมมา หรือว่ามิติที่ห้า ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ มันก็จะเข้าใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ดร.โจพูดเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้นะคะว่าสรุปง่ายๆนะคะก็คือ being conscious of unconscious thought นั่นก็คือให้เรามีสติรู้ตัวกับความคิดที่มันมาจากโปรแกรมนะคะ unconscious thought นี่ก็คือความคิดที่มันมาจากโปรแกรม หรือว่ามาจากจิตใต้สำนึก นิสัยเดิมๆของเราที่ส่วนใหญ่มันเป็นความคิดที่ไม่ดี นิสัยที่ไม่ดี อารมณ์ที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะ ถ้าเรามีสติหรือมี conscious เราก็จะจับตัวเองได้ ไล่ตัวเองทัน และสามารถยกระดับความคิด สามารถยกระดับอารมณ์ขึ้นไปในแดนบวก ขึ้นไปอยู่ใน vibrational หรือความสั่นสะเทือนที่สูงได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ถ้าชอบวิธีการแบ่งปันของโค้ชพี่น้อย ในช่องของโค้ชพี่น้อยเนี่ย หลังจากกด subscribe แล้วสามารถที่ไปดูคลิปความรู้อื่นๆนะคะ ในช่องดูย้อนหลังได้ค่ะ ที่มีอยู่อย่างมากมาย ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณทุกการแชร์ การเม้นต์ การแบ่งปันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าเรียนเพื่อมีความรู้เท่านั้น แต่ขอให้เรียนเพื่อเป็นในความรู้ นั่นก็คือเอาความรู้ต่างๆไปฝึกฝน เพื่อให้ตัวเองเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มา ใครที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มพัฒนาตัวเอง Oneness Development นะคะ โค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างในช่อง description และใครต้องการที่จะเรียนสมาธิควอนตัมแบบ private รวมทั้งอยากเรียนแบบออนไลน์วิดีโอบันทึกจากการอบรมก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ